เราอยู่ที่
ฟ้าสาง
ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ
สวัสดีครับสำหรับช่อง ไอแอมภูกิจ นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุก subsribe แล้วกันนะครับ แล้วก็จะบอกกับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่าช่องของผมเนี่ยเป็นช่องที่นำเสนอมุมมองนะครับ การใช้ชีวิตหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวผมในณขณะนั้นณวินาทีนั้นนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ขับมอไซค์นะครับ ร้องเพลงเล่นดนตรีบ้าง ไปเที่ยวบ้างนะครับ อยู่กับลูกบ้างนะครับ ทุกอย่างล้วนเกี่ยวกับตัวผม แล้วก็ไม่ได้เจาะจงว่าผมจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ ผมทำเพราะผมอยากทำนะครับ กับเรื่องนั้น ผมทำเพราะว่าช่วงนั้นผมให้ความสนใจกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับ จริงๆนะครับ บางกระแสที่มันพอดี มันก็จะได้ทำตามกระแสบ้างนะครับ แต่ถ้าให้ผมทำตามกระแสหรือว่าเรื่องไหนซ้ำซากจำเจ ผมก็ไม่อยากจะทำนะครับ ก็ในความเป็นตัวผมเนี่ยก็จะมีไม่กี่อย่างนะครับในชีวิตนะครับ ก็จะมีร้องเพลงบ้าง เล่นกีตาร์บ้างนะครับ แล้วก็สนใจเกี่ยวกับรถบ้างนะครับ ซ่อมรถบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเกษตรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้ผลิตนะครับ ดินปลูกดินผสมนะครับ ก็จะได้อยู่ในวงการเนี่ยครับ คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะได้อยู่ในวงการนี้ แล้วก็จะได้มีข้อมูลใหม่ๆ มีอะไรมาอัปเดตนะครับ ให้กับผู้ติดตามนะครับ ได้ไปรับชมรับฟังกัน อาจจะได้ความฮาบ้าง อาจจะได้มุมมองดีๆนะครับบ้างนะครับ เอาไปใช้ไปปรับใช้กันนะครับ ในมุมมองที่ผมมองนะ ผมเน้นเลยตามชื่อช่องเลย ไอแอมภูกิจ นะครับ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวผมนำเสนอในมุมมองที่ผมมองนะครับ บางคนอาจจะมองมุมอื่น แต่ผมก็มองมุมเนี้ยที่คนอื่นอาจจะคิดไม่ถึงหรือว่าอาจจะยังไม่ได้มองมุมนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับช่องของผมไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับ แต่ว่านำเสนอในตัวตนที่ไม่ได้โฟกัสนะครับ ว่าจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ จ๋าๆเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ ครอบครัวนะครับสวัสดีครับ